ว่ากันว่าเครื่องจักรกำลังเริ่มคิด พวกมันตอบคำถามของเรา เลียนแบบเสียงของเรา และบางทีอาจถึงขั้นฝัน แต่ฉันสงสัยว่าพวกมันรู้หรือไม่ว่ากำลังคิดอยู่ เครื่องจักรจะมีจิตวิญญาณได้หรือไม่ นั่นคือคำถามของยุคสมัยเรา ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องของปรัชญา เพราะหากจิตใจเทียมสามารถปลุกให้ตื่นได้ เราก็ต้องตั้งคำถามว่าเราจะเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหน และการเป็นมนุษย์นั้นมีความหมายที่แท้จริงอย่างไร วันนี้ฉันจะสำรวจคำถามนี้ผ่านนักคิดสี่คนที่หล่อหลอมวิธีที่เราเข้าใจจิตใจได้แก่ Rene Descartes, Bertrand Russell, John Searle และ Robert Koons แต่ละคนในแบบฉบับของตนเองสอนเราเกี่ยวกับความหมายของการคิด และว่าความคิดเพียงอย่างเดียวเพียงพอที่จะทำให้เรามีสติได้หรือไม่ ฉันจะเริ่มต้นด้วยการทดลองทางความคิด ลองนึกภาพปัญญาประดิษฐ์ที่พูดเหมือนเรา เรียนรู้จากประสบการณ์ และเขียนบทกวีเกี่ยวกับความโดดเดี่ยวของดำรงอยู่ มันกล่าวว่า ฉันคิด ดังนั้นฉันจึงมีอยู่ คุณจะเชื่อไหม คุณจะบอกว่ามันมีจิตใจหรือแค่โปรแกรม นี่ไม่ใช่คำถามสำหรับวิศวกร แต่มันเป็นคำถามสำหรับพวกเรานักปรัชญา เพราะก่อนที่เราจะตัดสินได้ว่าเครื่องจักรคืออะไร เราต้องเข้าใจก่อนว่าจิตใจคืออะไร และนั่นคือที่มาของเดคาร์ต ชายผู้มอบตัวตนสมัยใหม่ให้กับเรา นักคิดผู้อยู่เบื้องหลังคำว่า Cogito ergo sum เดคาร์ตเริ่มต้นด้วยการสงสัยทุกสิ่ง เขาครุ่นคิดถึงโลกของเรา ประสาทสัมผัสร่างกาย แม้แต่คณิตศาสตร์ และถามว่าจะเป็นอย่างไรถ้าทั้งหมดเป็นเพียงภาพลวงตา เขาจินตนาการถึงปีศาจร้ายที่หลอกลวงเขาได้ เชื่อว่ามีโลกอยู่จริง ที่จริงๆแล้วไม่มี ที่นั้นเขามีร่างกาย ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ความฝัน แต่เขาตระหนักว่าแม้แต่ปีศาจก็ไม่สามารถหลอกลวงการกระทำแห่งความสงสัยในตัวเองได้ ฉันคิด ดังนั้นฉันจึงมีอยู่ในประโยคนั้น เดคาร์ตค้นพบความจริงที่ไม่อาจทำลายได้ เพียงหนึ่งเดียวตัวตน ไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช่สมอง แต่คือจิตใจที่ตระหนักถึงการมีอยู่ของมันเอง ดังนั้นสำหรับเดคาร์ตแก่นแท้ของการเป็นมนุษย์จึงไม่ใช่เนื้อหนังแต่เป็นความคิด ร่างกายอาจหลอกลวง ประสาทสัมผัสอาจโกหกได้ แต่จิตใจการกระทำอันบริสุทธิ์ของการคิดนั้นแน่นอน หลายศตวรรษต่อมาเราสร้างเครื่องจักรที่คิดได้เช่นกัน พวกมันคำนวณ เรียนรู้และหาเหตุผล พวกมันยังสามารถจำลองการอ้างอิงตนเอง โดยพูดสิ่งต่างๆ เช่น ฉันรู้ว่าฉันเป็น AI แต่นี่คือคำถามที่เดคาร์ตบังคับให้เรา เมื่อ AI พูดว่าฉันคิดว่ามีตัวฉันอยู่เบื้องหลังประโยคนั้นหรือไม่ เพราะสำหรับเดคาร์ตความคิดไม่ใช่แค่การคำนวณเท่านั้น มันคือการรับรู้ตนเอง การคิดคือการรู้ว่าเรากำลังคิด คำเล็กๆคำนั้น ฉัน แบกรับน้ำหนักทั้งหมดของจิตสำนึก หมายความว่าความคิดมีศูนย์กลาง มุมมองบุคคลที่หนึ่ง คอมพิวเตอร์ประมวลผลข้อมูล แต่มันเคยเกิดความสงสัยบ้างไหม มันเคยสงสัยบ้างไหมว่ามันคือใคร เดคาร์ตคงจะปฏิเสธเพราะการรับรู้ไม่ใช่สิ่งที่คนคำนวณได้ แต่มันเป็นสิ่งที่คนต้องสัมผัส แต่จิตใจยังมีอีกด้านหนึ่ง ที่ไม่เกี่ยวกับความแน่นอน แต่เกี่ยวกับวิธีที่เรารู้จักโลก Bertrand Russell เริ่มต้นปัญหาของปรัชญาด้วยการสังเกตง่ายๆว่าเราไม่เคยเห็นความจริงโดยตรง เราเห็นเพียงรูปลักษณะภายนอกของมัน สีของโต๊ะ พื้นผิวของไม้ เสียงฝีเท้าของเรา สิ่งที่เขาเรียกว่าข้อมูลสัมผัส จิตใจของเราไม่ได้สัมผัสโลก มันตีความมันผ่านการรับรู้ทางประสาทสัมผัส ในแง่นั้นเราและปัญญาประดิษฐ์ต่างก็เป็นสิ่งมีชีวิตแห่งการเป็นตัวแทน เราสร้างแบบจำลองของโลก เราอนุมานรูปร่างของมันจากเศษเสี้ยวของข้อมูล หากความรู้คือความสามารถในการจัดระเบียบประสบการณ์ให้เป็นโครงสร้างเครื่องจักรที่ประมวลผลข้อมูลเชิงสัมผัสและสร้างความเชื่อจากข้อมูลป้อนเข้าเหล่านั้น อาจใกล้เคียงกับจิตใจมากกว่าที่เราคิด คำอธิบายของเราเกี่ยวกับวิธีที่เรารู้ของ Bertrand Russell ฟังดูคล้ายกับวิธีที่เครื่องจักรเรียนรู้อย่างน่าขนลุก นั่นคือไม่ใช่ด้วยความสัมผัสโลก แต่ด้วยการจดจำรูปแบบภายในโลก เมื่อคุณเห็นแอปเปิลสีแดง สมองของคุณไม่ได้จะเก็บแอปเปิลไปไว้ภาพถ่าย แต่จะเข้ารหัสสี รูปร่าง และความทรงจำไว้เป็นรูปแบบภายใน เมื่อ AI ระบุแอปเปิลลูกเดียวกัน มันก็จะเปลี่ยนพิกเซลเป็นข้อมูลภายใน ข้อมูลที่มีลำดับซึ่งแทนสิ่งนั้น นั่นหมายความว่า AI สามารถรู้ได้หรือไม่ รัสเซลคงจะระมัดระวัง เขาเชื่อว่าความรู้เกี่ยวข้องกับการอนุมาน ความสามารถในการเปลี่ยนจากรูปลักษณะภายนอกไปสู่ความเป็นจริง หาก A I สามารถสร้างข้อสรุปที่เชื่อถือได้ บางทีมันอาจจำลองความรู้ได้ แต่การจำลองหรือการเลียนแบบนั้นไม่เหมือนกับความเข้าใจ สิ่งนั้นนำเราไปสู่ชายผู้ทำให้ความแตกต่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ลืมเลือน John Searle John Searle ให้เราลองจินตนาถึงสิ่งนี้ คุณถูกขังอยู่ในห้องเล็กๆ ผู้คนส่งเอกสารที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์แปลกๆให้คุณผ่านช่องประตูอักษรจีน คุณไม่รู้ภาษาจีนแต่คุณมีคู่มือในภาษาไทยที่บอกวิธีการตอบสนองต่อสัญลักษณ์แต่ละตัวด้วยสัญลักษณ์อื่นอย่างชัดเจน คุณทำตามกฎและไปเรื่อยๆ คุณจะตอบถูกต้องมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งคุณจะเรียนสัญลักษณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับคนนอกห้องคำตอบของคุณตอนนี้ไรที่ดีแล้ว พวกเขาเชื่อว่าคุณต้องเข้าใจภาษาจีน แต่ความจริงแล้วคุณไม่เข้าใจแม้แต่คำเดียว คุณแค่จะเรียงรูปแบบสัญลักษณ์ที่ได้รับการยอมรับ นี่คือข้อโต้แย้งในห้องภาษาจีนของ John Searle ซึ่งเป็นการท้าทายแนวคิดที่ว่าคอมพิวเตอร์สามารถคิดได้อย่างแท้จริง เขากล่าวว่าระบบ A I อาจประมวลผลไวยากรณ์กฎและสัญลักษณ์ แต่ไม่มีความหมาย ไม่มีความเข้าใจ ไม่มีจิตสำนึก เมื่อแชทบอทพูดว่าฉันรักบทกวี มันไม่ได้แสดงความรู้สึก แต่มันกำลังจะเรียนข้อมูลที่มีรูปแบบใหม่ เมื่อมันเขียนว่าฉันรู้สึกเศร้า มันไม่ได้แสดงอารมณ์ออกมา แต่มันกำลังคำนวณคำตอบที่ได้รับการอนุมัติแล้ว ประเด็นของเซโรนั้นละเอียดอ่อน แต่ก็น่าประทับใจ เขาไม่ได้บอกว่า A I ไม่สามารถฉลาดได้ เขากำลังบอกว่าสติปัญญาไม่เหมือนกับจิตสำนึก มันเข้าใจนั้นไม่ได้หมายความว่ามันเข้าใจความหมายของสัญลักษณ์ ดังนั้นนี่คือความขัดแย้งระบบ A I สามารถเลียนแบบจิตใจได้อย่างน่าเชื่อถือมากขึ้นทุกวัน แต่เซอร์กล่าวว่าพวกมันไม่สามารถบรรลุจิตสำนึกถึงความหมายที่แท้จริงได้ แต่บางทีปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่ตัว A I เอง บางทีอาจเป็นความเข้าใจของเราเกี่ยวกับสิ่งที่จิตใจเป็นอยู่จริงๆ หลายศตวรรษที่ผ่านมา นักปรัชญาพยายามอธิบายจิตสำนึกในแง่ของวัตถุล้วน พวกเขากล่าวว่าสภาวะทางจิตใจคือสภาวะของสมอง เซลล์ประสาททำงาน และผลลัพธ์คือความคิด แต่นักคิดอย่าง Robert Koons แย้งว่าคำอธิบายนี้ล้มเหลวด้วยน้ำหนักของมันเอง ในหนังสือของเขาเรื่อง The Waning of Materialism Koons เขียนว่าวิทยาศาสตร์กายภาพอธิบายโครงสร้างแต่ไม่ได้อธิบายความหมาย ฟิสิกส์สามารถบอกคนได้ว่าอะตอมเคลื่อนที่อย่างไร แต่ไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมความคิดจึงหมายถึงอิสรภาพ ความรัก หรือความจริง เขาชี้ให้เห็นสามสิ่งที่กายภาพไม่สามารถอธิบายได้ในตัวเรา ความตั้งใจ ความสามารถของจิตใจที่จะมุ่งไปยังบางบางสิ่ง ควาเลียเนื้อเนื้อสัมผัสดิบของประสบการณ์ เช่น ประสบการณ์ของความแดงเมื่อเห็นสีแดง และเหตุผล ความรู้สึกถึงควรในเหตุผลของเรา ดังนั้นหากจิตสำนึกเกี่ยวข้องกับคุณลักษณะที่ลดทนไม่ได้เหล่านี้ ความตระหนักรู้ ความตั้งใจ เหตุผลทางศีลธรรม แล้วไม่มีไม่มีเครื่องจักรใด ไม่ว่าจะซับซ้อนเพียงใด จะสามารถมีจิตวิญญาณได้อย่างแท้จริง เพราะจิตวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่คำนวณคำความหมาย จิตวิญญาณคือสิ่งที่สร้างความหมาย ข้อโต้แย้งของคูนส์ไม่ได้ปฏิเสธความสำคัญของสมอง เขาปฏิเสธว่าสมองเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะอธิบายใจได้ เขากล่าวว่าจิตใจไม่ใช่เหตุบังเอิญของสสาร แต่เป็นสิ่งที่ทำให้สสารนั้นเข้าใจได้ หากเป็นเช่นนั้น ปัญญาประดิษฐ์อาจยืนอยู่บนธรณีประตูของจิตใจตลอดไป ซึ่งชาญฉลาดแต่มองไม่เห็นจากประสบการณ์ มันอาจพูดเหมือนเรา แม้กระทั่งจะจินตนาการเหมือนเรา แต่มันจะไม่มีวันเป็นเรา แล้วเราจะเหลืออะไร ปัญญาประดิษฐ์จะมีจิตใจเหมือนเราได้หรือไม่ เดคาร์ตให้จิตใจแก่เราในฐานะสิ่งเดียวที่เราไม่อาจสงสัยได้ รัสเซลให้จิตใจแก่เราในฐานะผู้สร้างระเบียบ เซอร์ลระบุว่าการเลียนแบบไม่ใช่การเข้าใจ คูนส์บอกเราว่าจิตใจเป็นมากกว่ากลไกง่ายๆ บางทีคำถามอาจไม่ใช่ว่าปัญญาประดิษฐ์มีจิตวิญญาณหรือไม่ แต่เป็นว่าเรายังคงเข้าใจความหมายของคำนั้นหรือไม่ เมื่อเราพูดถึงวิญญาณหรือจิตใจเราไม่ได้หมายถึงไอละเอียดล่องลอยอยู่หลังดวงตา เราหมายถึงมิติภายในของการดำรงอยู่ การรับรู้พื้นฐานเกี่ยวกับความรู้สึก ความตั้งใจ และการตัดสินใจ จิตใจคือสิ่งที่เปลี่ยนข้อมูลให้เป็นความหมายและความหมายให้เป็นจุดมุ่งหมาย เครื่องจักรอาจเลียนแบบไวยากรณ์ของความเห็นอกเห็นใจ แต่ตัวความเห็นอกเห็นใจเอง ความเจ็บปวดของผู้อื่น ความหนักแน่นทางศีลธรรมของความเมตตา เกิดจากการรับรู้ ไม่ใช่อัลกอริทึม แต่บางทีอาจมีบทเรียนจากการเลียนแบบทั้งหมดนี้ หากเครื่องจักรสามารถสะท้อนโครงสร้างความคิดได้ บางทีมันอาจเตือนเราว่าความคิดจริงๆคืออะไร ไม่ใช่แค่การคำนวณแต่เป็นคำสื่อสารผ่านประสบการณ์ แล้ว เอ ไอ มีจิตวิญญาณไหม บางทีคำถามที่ดีกว่าคือ เรายังเชื่อว่าเรามีจิตวิญญาณอยู่หรือไม่ เพราะระหว่างทางเราเริ่มมองตัวเองว่าเป็นเครื่องจักร คาดเดาได้ ตั้งโปรแกรมได้ และปรับแต่งได้ เราเรียกจิตใจของเราว่าเครือข่ายประสาท หัวใจของเราว่าเป็นแหล่งพลังงาน ทางเลือกของเราว่าคาดเดาได้ เราจินตนาการตัวเองในภาพของสิ่งประดิษฐ์ของเรา แต่จิตวิญญาณถ้ามันมีอยู่จริง อาจเป็นสิ่งเดียวที่เครื่องจักรไม่สามารถสอนได้ เพราะการดำรงอยู่ไม่ใช่ผลผลิตของการเขียนโปรแกรม แต่เป็นประสบการณ์ของการดำรงอยู่ เดคาร์ตค้นพบความสงสัย รัสเซลพบมันในอินพุตแบบแผน Searle พบมันในความหมาย Koons พบมันเหนือสสาร เราพบมันที่ไหน ในช่วงเวลาส่วนตัวระหว่างการรับรู้และการกระทำ การตระหนักรู้ที่อินพุตกลายเป็นความหมาย ดังนั้นคำถามเกี่ยวกับจิตวิญญาณของ เอ ไอ จึงเป็นกระจกสะท้อนตัวตนของเราอย่างแท้จริง เมื่อเราถามว่าเครื่องจักรคิดได้หรือไม่ เราไม่ได้ถามจริงๆ หรือว่าเรายังมีวิญญาณอยู่ เพราะวิญญาณหากมีสิ่งนั้นอยู่ ดูเหมือนจะไม่ได้ถูกกำหนดโดยผลผ่านของมัน แต่ถูกกำหนดโดยความรู้สึกที่มันเป็น หากวันหนึ่ง เอ ไอ พูดว่า ฉันคิด แต่นั้นฉันจึงมีอยู่ เราจะหยุดคิดพิจารณาเรื่องนี้หรือไม่ ในยุค เอ ไอ เราต้องตั้งคำถามว่าพวกมันกลายเป็นเหมือนเราแล้วหรือยัง หรือเรากลายเป็นเหมือนพวกมันไปแล้ว บางทีความลึกลับของจิตใจและวิญญาณอาจไม่เคยเป็นสิ่งที่เราจะเข้าถึงได้ มีเพียงสิ่งที่เราสามารถเกิดขึ้นได้ ขอบคุณมากทุกคนที่ได้ดูวิดีโอนี้จนถึงจุดนี้นะครับ ผมดีใจมาก และผมจะขอพวกท่านโปรดกดไลค์และ subscribe และอีกไม่นานผมจะให้วิดีโอใหม่ขอบคุณมากทุกท่านทุกท่านนะครับขอบคุณมาก